โอ้โหแล้วโผล่นี่ กลับไง
โอ้แล้วผลนี้แล้วกลับไงอ่ะ
กลับไงนี่ โอ้ยแย่เลยเนี่ย
เสียศูนย์เสียศูนย์เสียศูนย์เอาเข้าไปเสียศูนย์เอาเข้าไป
ได้ครับพี่ครับ
เก่งแล้วเก่งแล้วน้องเก่งแล้ว
ชิวชิว
โดน
เอ่อ
ชิวชิว
เหรอพี่
ทุกคน
เต็มที่เต็มที่เต็มที่
โดนดิโดน
ซีเอสศูนย์แล้ว
เต็มที่
โดนเหลือ
ก็ออกเข้ามาได้เลยครับ
เสียศูนย์ออกเข้าใหม่เลยครับพี่พี่เสียศูนย์ออกเข้าใหม่นะครับพี่พี่
โอ้
เสียศูนย์เอาเข้ามานะเสียศูนย์เอาเข้ามานะ
พอบิดพี่นั่งดูอยู่อ่ะโอ้โห
คิดไปดูวอลครับลง
แม้แต่ตายก็ยังคอไฟอ่ะโอ้โห
เอ้ยไอยอ่าพี่คิดเอารถบัสมารับอ่ะพี่พี่คิดเอารถบัสมารับใครที่
เดี๋ยวรถบัสมารับครับเดี๋ยวรถบัสมารับ
ขึ้น
ยังไม่ได้ออก
เชิญเลยครับเดี๋ยวรถบัสมารับ
รถบัสครับขึ้นรถบัสครับผม
ขึ้นรถบัสก็ได้พี่
เดี๋ยวเราแก้เราแก้อยู่แล้วโอ้ผมเล่นแรงกันหมดไม่จบแค่นี้ครับผมเดี๋ยวเราแก้ครับผมกับพวกรีซงรีซอยเล่นได้ตลอดอยู่แล้วชิวๆลันๆกันไปครับ
วางวอล
คิดซะว่าผมเป็นซุปเปอร์เล็กแพ้ไฟแรกแล้วกัน <laughs> ชิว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  เดี๋ยวจ่ายตังค์เดี๋ยวผมไปจัดการนะครับเรื่องตังค์ไม่ต้องห่วง ชิวชิวชิวไม่ต้องไม่ต้องดราม่าไม่ต้องอะไรกันนะครับผมใครที่ทะลงทะเลาะอะไรกันก็คือในนามยี่สิบเอ็ดกับ เอ็กซ์ ดี นะครับผมไม่เกี่ยวกับแก๊งอื่นนะครับผม ยี่สิบเอ็ดกับ เอ็กซ์ ดี นะครับยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ ดี นะครับคุณไปลำไปอะไรไม่มีผลนะครับเพราะผม ชิวๆนะครับผม ผมกับ น้อง เอ็กซ์ ดี นะครับก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องที่มันจะต้องมานั่งค้างคาใจกันอยู่แล้ว นะครับ เกมเรียกคือเล่นเป็นกีฬาครับอันที่คือกีฬาของแท้นะครับผม ใช่ครับผมไม่ต้องไม่ต้องมีปัญหาไม่ต้องมาว่ากันอะไรนะครับผมก็ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยน line up <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวว่ากันรอบหน้าแล้วกัน วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ชิวชิว จริงๆถ้ารอบหน้าเจอกันอาจจะไม่ใช่สามสิบสามสิบก็ได้นะรอบหน้าเจอกันจะเป็นแบบ Triple S มาเล่นด้วย เจ เค มาเล่นด้วยยี่สิบเอ็ดก็เป็นซอสที่ตัวเองจัดมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยก็จะลองดูว่าจะพัฒนาไปทางไหนต่อนะครับก็ ผลตอบรับมันดีนะครับผมว่ามันไปได้อีกนะครับผมคิดว่ามันไปได้อีกนะครับ ไม่จบแค่ตรงนี้หรอก นะครับก็เดี๋ยวว่ากัน สนุกสนุกนะครับสนุกสนุกนะว่าไปบ้านเขาบ้านเรานะครับแต่ละระบบแต่ละสคริปต์ก็ไม่เหมือนกันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ใช่นะครับก็ติดตามกันได้นะใครชื่นชอบผู้เล่นคนไหนที่เล่นวันนี้หกสิบคนนะครับก็ไปติดตามเขาและ support เขาได้นะครับผมก็ ตัวผมก็ เดินดงมาก็ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วนะครับที่ได้เล่นกับ คนที่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนเก่าๆอะไรเงี้ยบางคนก็ไม่เคยเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยก็ยินดียินดีกับทุกคนนะครับ ประมาณนั้น นะครับผม ไม่ต้อง เดี๋ยวมีอีกครับทุกคนไม่ต้องห่วงว่ามันจบแค่นี้นะเดี๋ยวมีอีกนะเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกนะครับอาจจะเป็นเอ้ยไม่ใช่ไฟตรงแล้วอาจจะเป็นแบบอุ้ม หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับก็ชิวๆกันไป เล่นแบบแต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันอะไรก็ว่าไปนะครับ <laughs> ใช่ครับก็ฝากติดตามและ support กับตัววงการ FiveM ด้วยนะครับผมทั้งที่มันอาจจะ drop ลงไปเรื่อยๆนะครับในทุกวันนี้นะครับ ก็พยายามทำให้กระแสมันกลับมาดีขึ้นนะครับทุกคนช่วยกันนะครับถ้าเราไม่ช่วยกันก็ไม่มีใครช่วยกันละวงการเดียวกันนะครับ ตัวผมก็ช่วยได้ประมาณเท่านี้นะครับผม ยินดีกับทุกคนที่ได้เล่นด้วยกันนะครับผมแพ้ไม่เป็นไรเรื่องเรื่องงงเรื่องเงินไม่มีปัญหาครับชิวๆนะครับไม่ต้องไปตัดคลิปว่านู่นนี่นั่นกันนะครับมันไม่นามผมครับแก๊งผมนะครับยี่สิบเอ็ดกับ เอ็กซ์ ดี นะครับผมแก๊งอื่นไม่เกี่ยวนะ ประมาณนั้น ผลักดันกันไปนะวงการเดียวกันก็ช่วยกันไป <laughs> เจอกันเจอกัน รอบนี้แพ้รอบหน้าเราจะกลับมาแก้ได้ดีกว่าเดิมก็ได้นะครับเดี๋ยวรอดู ไม่น่ามีนะครับดราม่งดราม่าอะไรนะคิดว่าไม่มีนะ ฝั่งผมหรือว่าฝั่งเซิร์ฟผมทำทาวเนี่ยคิดว่าดราม่าน้อยมากนะครับก็มีแต่ทะเลาะกันเองเนี่ยเรื่องนั่นแหละเรื่องจิปาถะนะครับก็ ถ้าใครเห็นอะไรที่มันดราม่าก็ report ได้นะครับผมเราไม่สนับสนุนตรงที่มัน ไม่ดีอะไรแบบนั้นก็ report กันไป report คลิป report อะไรกันไป นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ช่วยกันไป ครับนะครับ อืม ได้ได้ครับได้ได้ โอ้ยเขาก็เก่งครับเราว่าเขาไม่ได้ครับเขาก็เก่งครับ ดูกลัวคนมากเงี้ย <laughs> กูอย่างเงี้ยผมอย่างเงี้ยพี่ตูนอย่างเงี้ยอ่า ยังไม่เจอเพื่อนผมไงเอาจริงๆอะคือมันยังไม่เจอเพื่อนผมไง ชิวๆชิวๆนะ ไม่ได้รู้สึกว่าต้องแบบเออต้องเก็บไปคิดหรือว่าอะไรพวกเนี้ย ลองดูลองดู ใช่ครับ ผลักดันกันไปนะวงการ FiveM เดือดครับเดือดเดือดเดือดแล้วครับเดือดครับ นั่นแหละก็เหมือนมันจริงๆมันก็เป็นแค่ มาแก้กันอะมันก็จริงๆก็รู้รู้มึงรู้มืออะไรกันอยู่แล้วผมก็ ไม่รู้หรอกว่าจะเป็นผมเพิ่งรู้ line up วันนี้ตอนกลางคืนนะทุกคน ตอนที่ผมถามด้วยแหละ ดูงี้น่าน่าเตรียมให้ดีกว่านี้เดี๋ยวขอเตรียมตัวให้ดีกว่านี้นะเราเปิดไงเราพลาดเราเปิด line up ก่อนไงเราพลาดไงเราเปิด line up ก่อน <laughs> แม่งไปลากกูเลยเฮียรีซอร์แม่งไปลากกูเลยทีนี้ ฮัลโหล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 
หน้ากูขาววกเลยว่ะ
ขอบคุณครับทุกคนไปหมดแล้ว
เออ
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังเนี่ยกูเหลือพวกกูอยู่เนี่ย ไม่รู้ไปหมดยังในวอลเหลือสิบห้าเนี่ย
อ๋อ น้องๆได้ไป
มีใหม่ไหมเนี่ย
อะไรนะ
มีใหม่ไหมเนี่ย
มีครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเรื่อยเดี๋ยวมีแก้เดี๋ยวมีแก้เดี๋ยวมีการแก้เดี๋ยวมีการแก้
ได้จัดไป
แบบนี้ได้มันเดี๋ยวครับลุงถ้าแบบนี้
มันอยู่ แต่ว่าเราเราแบ่งเยอะไปหน่อยในในมุมของกูนะ
ใช่ ใช่คือเราสิบสิบสิบครับลุง
อ่ะใช่ใช่มันคือเขามาแปดอ่ะ
มันต้องเป็นคือใช่ใช่เขาเขามาเกือบยี่สิบที่ดูไอเขาบอกเป็นโกอะครับโกอะไรโกโกอะไรอย่าง
อ่า อ่า
โกดป่ะพี่โกด
เออนั่นแหละเดี๋ยว ผมว่ารอบหน้าเราแก้ได้ครับ
จะได้ แต่ว่าต้องเป็นต้องครึ่งนะต้องต้องเป็นครึ่ง ในมุมของกูอ่ะครึ่งครึ่งอ่ะดีสุด
ใช่ ได้ครับได้ได้
โอเค ไปเจอกันมีอะไรเรียกได้ตลอด
ได้เลย
คนพร้อม
ครับลุงได้เลยครับลุงผมครับขอบคุณครับพี่ตีขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับทุกคน
โอเค ไปไป
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับน้องชาย
ขอบคุณครับพี่
กูมาเดินเล่นเดี๋ยวกูมาเดินเล่นที่เนี่ย
ได้เลยครับ
กูมาเดินเล่นที่เนี่ย
ได้เลยครับได้เลยครับ แก้แก้แก้เดี๋ยวเราแก้มีงานแก้
แกแก
เจอกันแฟรงค์เจอกัน
มันไม่จบแค่นี้ครับมันเพิ่งเริ่มมันเพิ่งเริ่ม
เจอกันแฟรงค์
เอาใหม่
บายพี่
ได้ได้ได้
ไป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 เจอกันเจอกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจ้าสวัสดีครับ
ได้เลยกิ้วน้อง
สวัสดีครับ
สนุกสนุกกันไปนะครับผม อืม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 ไปกันดีกว่านะครับดูกับช่องบินนะครับ ที่ TikTok นะครับเสียใจอยู่ ดูก่อนว่าแก้ได้ อืมก็ นะครับผม